กาพย์เห่เรือ บทเห่เรือที่เก่าแก่และได้รับความนิยม จนถือเป็นแบบแผนในการประพันธ์บทเห่เรืออื่นๆ จนถึงปัจจุบันคือกาพย์เห่เรือ บทพระนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรไชยเชษฐสุริยวงศ์ หรือพระนามที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า เจ้าฟ้ากุ้ง พระองค์ประสูติเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ประสูติแต่กรมหลวงอภัยนุสิทธิ์ เจ้าฟ้ากุ้งมีพระปรีชาสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะด้านวรรณกรรม ทรงพระนิพนธ์วรรณกรรมไว้หลายเรื่อง เช่น พระมาลัยคำหลวง กาพย์หอโคลงนิราศธารโศก กาพย์เห่เรือเรื่องกากี เป็นต้น
ตามเสด็จประเวทดาวชลาลัย ทรงรัตน พิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร เห็นแห่ เรือกระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้งพายทอง
พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้ว แพรวพันอะไร ปลายอ่อนหยับ จากงามงอน นาวา แน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสาร แสนยากร เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น คลั่นครื้น ฟอง เรือครุฑ ยุดหน้าทิว ลิ้วลอยมา ผ่าผ่านพยอง พลพาย กลายพายทอง ร้องโอเฮ โอเฮ มา สรมุก มุกสีดาน เพียงพิมานผ่านเม ธา มานกรอง ทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัย ไกร กาบแก้ว แสงแวว จับสา คร เรียบเรียง เคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดน ดิน สุพรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยลางสิ้น
ห้า ให้
เพียงองค์ ทรงพรหมิน ลินลาดเลือนเตือนตา ชม
เฮ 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 เฮ
เรือชัย ไว้ ว่องวิ่ง รวดเร็วจริงยิ่งอย่างลม
ห้า ให้
เสียงเศร้า เรา ระดม ห่มผ้าเยิน เดินคู่ กัน
เฮ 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 เฮ